อะไรขึ้นมาแล้วสมมติว่าอยู่ดีๆรถวิ่งตัดหน้ามาแล้วหนูแบบเกิดอุบัติเหตุจะทำไงอ่ะ
เข้าใจฮะโอเคผมยอมรับผิดผมยอมรับผิดอยู่แล้ว ผมยอมรับผิดครับโอเคผมยอมรับผิดแล้วกัน ใช่เพราะเขาผ่าประจำอยู่แล้วฮะ
ไม่เกี่ยวขาประจำผิวลุงก็ไม่ควรให้คนอื่นเขาแบบว่ามาเสี่ยงชีวิตกับลุงด้วยอ่ะ
เพราะเขาผ่าประจำอยู่แล้วฮะ
แล้วถามว่าถ้าไม่ให้หนูนั่งวินนั้นเพื่อเพราะว่าไม่ให้เขาแบบผ่าไฟแดงเป็นไปไม่ได้
มันเขาผ่าเราต้องประจำครับ ขอโทษก็จบแล้วครับผมขอโทษแล้วกันโอเค โอเคให้จบแล้วกันฮะ ใช่เพราะเขาผ่าประจำอยู่แล้วฮะ
ไม่เกี่ยวขาประจำผิวลุงก็ไม่ควรให้คนอื่นเขาแบบว่ามาเสี่ยงชีวิตกับลุงด้วยอ่ะ
โอเค ไม่ต้องขึ้นจะบินนะครับไม่ต้องขึ้นตรงนั้นก็ได้นะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคหนูไม่ขึ้นลุงอย่างเดียวแต่หนูจะขึ้นคนอื่น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ลุงมีสิทธิ์จะสั่งไม่ให้หนูขึ้นหน้าปากซอยเหรอ?